วันนี้จะชวนพ่อทำอาหารญี่ปุ่น
โอ้บททำมาเปลี่ยนนะอาหารญี่ปุ่นนะ
ทำ โอ
โอ้้
สีน่ากินมากเลยอ่ะโอ้ยดูดิ
นี่ครับ
ต้นหอมมีงาโอ้ยน้ำซอส
โอ้
โอ้
อืม
ย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วโอ้โหวันนี้มันอากาศจะครึ้มๆหน่อยนะครับผมก็เหมือนฝนจะตกนะครับก็หวังว่าจะไม่ตกนะวันนี้นะครับผมก็จะมาชวนพ่อทำอาหารญี่ปุ่นนะครับจะเป็นอะไรก็มารอติดตามกันพ่ออยู่ไหนแล้วครับพ่อ หายนะ หาหนอมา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 นี่ก่อน ไม่ต้องทำแล้วหนออะมาดูก่อนมาดูก่อน
ยังอ่ะ
อ่าดู
ไก่
ไก่ วันนี้จะชวนพ่อทำอาหารญี่ปุ่น
โอ้ เครื่องอย่างนี้สักอย่างบททำมาเปลี่ยนนะอาหารญี่ปุ่นนะ
ทำอาหารญี่ปุ่นนี่นี่ดูนี่ดูนี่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 ดู
ไหน มันต้องลูกเครื่องมันจะกะ
นี่ดูนี่ดูนี่ นี่ นี่อันนี้อันเดียวพ่อทำอาหารญี่ปุ่นได้แล้ว
อันนี้อันเดียว
ครับคิโคแมนซอสเทริยากิ
อันนี้อันเดียวกะ
อันนี้อันเดียวทำได้แล้วมาเดี๋ยวลงมือกัน
ลองเนาะลองลอง
มีไก่ไก่นี้เราเลือกเป็นตรงสะโพกนะครับอันนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องเลาะกระดูกออกก็เป็นเป็นชิ้นอย่างเงี้ยไม่หั่นนะ
ไม่หันเอาเอากระดูกออกให้พ่อกันเนาะ
เอากระดูกออกอย่างเดียวครับ
อืม
ระหว่างพ่อเลาะกระดูกนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องกันเครื่องก็จะมีนี่มีงาแล้วก็ต้นหอมเอามาแต่งหน้าแต่งกลิ่นตอนเราทำเสร็จอะให้มันหอมอะ
อืม อืมไม่กินหน่อย
ครับ ส่วนอันเนี้ยสำคัญนี่
อืมนี่เนาะ
ครับตัวนี้อันเดียวนะ
เนี่ยยังกันอ่ะ
คิโคแมนซอสเทริยากิ
ชิโคเมียน
<laughs> คิคิโค
คิโคเมียน
ซอสเทริยากิ
ช็อตเฉลี่ยกี่ <laughs> มันมันยาวมันยาวไปหน่อยอ่ะอันอันนี้เป็นเป็นไก่ว่าหมูเนี่ยหมูอ๋อเป็น
<laughs> อันนี้อันนี้เขาทำมานี่เป็นไก่
เป็นไก่กะ
ครับแต่เราใส่หมูก็ได้
อืมเนาะ
ใส่ปลาก็ได้
ลองลองจิ้มดูก่อนนะ
เวลาเราย่างปลาเพราะเอานี่ไปทาได้เหมือนกัน
ไหนเขาได้อยู่เนาะ
เออไปทำหมูหันซอสเทริยากิไหมน่าสนใจนะ
เออสนใจลองลองลองก่อน
<laughs> เออ ถ้าใครอยากเห็นทำหมูหันซอสตัวนี้ก็คอมเมนต์บอกเนาะ
อะไร
<laughs> อันนี้ก็เลาะกระดูกออก นี่
อีเนาะ
อันนี้โอ้พ่อดูพ่อทำง่ายเลยเนี่ย
อืมได้นี่
คือในเนี้ยมันก็มีหลายอย่างมากเลยนะพ่อเครื่องปรุงมันอะถ้าเกิดเราไม่ใช้ซอสตัวเนี้ยเราก็ต้องใช้เครื่องปรุงหลายอย่างเลย
อืมหลายอย่างกะ
หลายอย่างแต่ว่าอันเนี้ยเขาปรุงมาให้เรียบร้อยใช้ตัวนี้ก็ครบหมดแล้วไง
อืม อืมลองอืม
แต่ต้องชิมรสชาติลองลองดู
ลองลองลองจิ้มรสชาติก่อน
ครับ
นี่เรียบร้อยละหลุมมันนะ
ตอนนี้พ่อต้องเอาไม้แหลมๆมาจิ้มอ่ะซอสจะได้เข้าไปจิ้มตรงเนื้อมีไหม
นี่กะ ง่ายๆอ่ะเนี่ย
อ๋อเออ
มันจะไปไกล
เอาไม้ไผ่เราเนี่ยแหละครับ
เออ
ง่ายๆเลย
อันนี้นี่
นี่ แหลมๆแล้วเนี่ย
เหลี่ยมหมกไร นี่
แทงทางเนื้อพ่อ
ฮะทางเนื้อเนาะกะ
ครับแทงทางเนื้อ
นี่กะ
ครับ อ่า
นี่นี่อ่ะ
มันจะเป็นรูแบบว่าน้ำซอสมันจะได้เข้าไปข้างในอ่ะ
เนี่ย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 เตี้ย นี่เนาะ
ครับ นี่ได้แล้วพ่อ
ได้แล้วเนาะ
ได้ละได้ละ
นี่ ใช่เลยปะ
ครับต่อไปก็หมักครับ
ฮะ
หมักในถ้วยนี้เลย
มันไม่ช่วยกะ
ครับ
ใส่ซอสนี่กะ
ครับผม
ซอสอย่างเดียว
ซอสนี่อย่างเดียว ใส่เลย นี่ใส่ซอสนี้เลยพ่อง่ายๆครับ
อืม ใส่มากไหล
เอาอีกหน่อยอีกหน่อย
อีกหน่อยกะ
เอาพอละพอละ
พอแล้วเนาะ
อ่า
โอ้กลิ่นหอมเลย
หอมไหม
กลิ่นหอมนะ ซอสอย่างก่อนเนี่ยจีมันน่ะ
นี่นี่นี่
ไหน
ชื่อคิกโคแมนซอสเทริยากิ
คิก คิกโคแมนช็อตคริยาคี <laughs> มันยาวไว้ผมจางเลย
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เนี่ยคลุกให้เข้ากันครับ
เอาคุกเข้ากันกะเอาเนาะเอาใจมือเนี่ยเนาะ
ครับ อ่าเอาเลยเอาเลยล้างแล้ว
ทีนี่นอนดิ
นี่ ง่ายไหม
โอ้ง่ายกะอันนี้นะ
ง่าย
จะกลิ่นหอมกันเลย
อันนี้ก็หมักไว้ประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบนาทีเพราะถ้ามีเวลาเยอะก็สักหนึ่งชั่วโมงก็ได้
อ๋อมัน
น้ำซอสมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อ
มันมันมันเข้าไปในเนื้อมันดีเนาะ
เนี่ยซอสนี่จะทำให้ไก่นุ่มเนี่ยมันมีกลิ่นซอสมันขึ้นมาเลยพ่อนะ
อืมมันไม่กินขึ้นมานะกินชอดอ่ะ
อ่ะได้แล้วพ่อเนี่ยปล่อยไว้อย่างเงี้ย
เอออะไรมักไว้ก่อน
หมักไว้ก่อน
เออได้แล้วเนาะมักมักไว้ก่อน
ยี่สิบนาทีครับ ไปพ่อพาไปดูเลยนะ
นอนอ
นอ
นอนะนอเยอะนะพี่นี่นะ
อ๋อ
อ๋อเยอะนะพี่นี่นะ
นี่ อันนี้มันจะเป็นต้นใหญ่ไหมพ่อมันเป็นแค่ออกตาไม่ใช่หรอออกมาจากตาไม่ใช่หรอ
เป็นต้นใหญ่กะ ตามันมันห่างมันลงนี่
อ๋อโอ้ยนี่ใหญ่มากเลย
นี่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 พอนี่
อืม
นี่
โอ้ยพ่อเรายังไม่ได้ทำนั่นเลยหน่อมัน
ที่ทำนะที่ทำอยู่นะอืมทำอ่ะ
ทำไหม อ๋อรอติดตามเลยคุณผู้ชมจะทำหน่อมันให้ดูนะครับ
หน่อมาในหนึ่งปีหนึ่งข้างเร็ว
โอ้อร่อยมากเลยหน่อมันอ่ะ
อร่อยอืม
มันจะมันๆนะไม่เปรี้ยวนะนี่เป็นไม้แล้วปล่อยมัน
มันมัน
ปล่อยมันขึ้นไปนะครับอันนี้ใหญ่ไปแล้วเอ้ยนี่กินได้นะพ่อ
ได้กะ
เนี่ยคุณผู้ชม
เดี๋ยวหนุ่มมันจะโหสองโหพอละ
อืม โอ้ยมันใหญ่มากเลยพ่อ
อืมใหญ่
เฮ้ยมีนู่นอีกพ่อน่ะ
มีกับตั้งในมีหน้าขนาดเดินตั้งในมั้งนะเออนั่นนั่นนั่น
ทางไหนนู่นเหรอ ไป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 ดูในนู่นไปโอ้ยอันนี้มันไม่เป็นไรพ่อมันไม่กินเหรอ
ไม่กิน
แมงตัวเนี้ย
ไม่กินมันเปียงไม่เปียง
ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ใหญ่มากแล้วครับ
เนี่ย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 
ครับโอ้
เนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ยพอ
โอ้ยเต็มเลยโอ้นี่พ่อดู
เออ
ต้นไม้หักใส่อ่ะอันนี้เป็นต้นมะขามเทศนะครับดู
เนี่ยนะ
ล้มใส่ดีนะมีไม้ไผ่กันไว้ไม่งั้นไปโดนใส่ที่พักของเรานะครับไปเดี๋ยวไปทำอาหารญี่ปุ่นกันว่าอันนี้เราก็หมักไปประมาณเฮ้ยเกินยี่สิบนาทีนะดูโหดูสีซอสมันนะ
อืมเมื่อกี้ชวนนักขนาดนึงก็ไม่เข้าไปนั่นนะขนาดนั้นอืมเข้าไปละในรู้
มันซึมเข้าไปในเนื้อหมดแล้วเนาะ ก็กลิ่นยังหอมอยู่นะเนี่ยหอมซอสมากไปไปเดี๋ยวจีนะพ่อเนาะ
เอาจีเลย
นำกระทะลงเตาวันนี้ใช้เป็นกระทะบานอย่างนี้นะครับมันจะได้แบบร้อนทั่วถึงกันนะเราจะใช้น้ำมันทาก้นกระทะหน่อยนะครับ
อืมเนาะ
กลัวมันกลัวมันติดนะอืมเอาทางหนังลงนะพ่อ
ทางหลังลงกะ
ครับ
นี่เนี่ยเนี่ยกลุ่มใหญ่ๆนี้
อันนี้
นี่ครับจะลงไปแล้วครับผม
เอาเลย นี่
อ้าวนี่
อีกชิ้นหนึ่ง
อย่างที่หนึ่ง
ครับ นี่ง่ายไหม
อันง่ายๆนะ
ไม่กลิ่นซอสออกมาเลยนะพ่อนะโอ้โหร้อนครับเฮ้ยพ่อมันว่างอยู่ใส่ผมว่าใส่เถอะเนาะ
ได้
ใส่พร้อมกันเลยก็ได้เราจะได้สุกพร้อมกันนะพ่อเนาะ
เธอไล่อืม สมมติแล้วเนาะ
ครับ อืม อีกชิ้นหนึ่งก็ได้พ่อนี่สี่ชิ้นเลยครับ
สี่ชิ้นครับจะลงไม่หมดนะครับผม
เลย ชุดนี้
เอา
ถ้ามันโดนความร้อนกลิ่นมันออกมาเนาะกลิ่นซอสมันหอมเลยอ่ะ
กินแน่น กินทอดหอมขนาดเลย
เฮ้ย อืม หิวแล้วนะเนี่ย
หิวละ
พ่อคิดว่าอร่อยไหม
ตัวนี้อร่อยอยู่นะ
อร่อยอยู่นะเดี๋ยวพ่อดูซอสหน่อยนี่ คิกโคแมนซอสเทริยากินะครับแต่รสชาติเดี๋ยวเราต้องชิมก่อน
ลองชิมก่อนแต่ว่ากินกินมันจะสุดยอดเนอะกินความขึ้นมานะกินหอมนะ
อ่า กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากเดี๋ยวเรามากลับดูกันเนาะเป็นไง
โอ้
โอ
โอ้้
สีน่ากินมากเลยอ่ะโอ้สุดยอดโอ้
ฮะ โอ้
โอ้ยเฮ้ยมันเด้งๆอ่ะพ่อเหมือนมันนุ่มมากเลยนะ
อืมเนาะ นี่
ว้าว เฮ้ยน่ากินอ่ะ
เออสุดยอดครับ
สุดยอดเอานี่เทเลยพ่อน้ำเนี่ยมันจะได้ซึมถ้ามันร้อนมันจะซึมเข้าเนื้ออีกครับอืม
ว้าว
อืมเฮ้ยน่ากินมากเลยนะ
อืม
ผ่านไปอีกสิบกว่านาทีครับผม โอ้
อืม
ตายแล้วพ่อ
กลิ่นมันออกมาแล้ว
ไปไปไปผมน่ากินมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปหั่นกันนะครับ
โอ้โห
เอาเอาหนังออกไหมเอาหนังขึ้นไหมเอาหนังขึ้นสวยกว่าไหม
แต่ นี่
นี่เออ จืบนี่ดูดิ
โอ้
อืม
เหมาะเลย
ถ้าเราหมักนานกว่านี้ซอสมันจะเข้าไปในเนื้ออีกนะครับ
อืมนะ
ครับ
มันก็หอมขนาดนี้เนี่ย
นี่หอมมากแล้ว อืม
โอ้
อีกชิ้นหนึ่งสีสวยมาก
หืม
อืม
หืม หอมขนาดไหน อืม
ว้าว เพราะอีสองนี่ไม่หั่นไหมไว้กัดกินเอาอะ
อืมแม่นแม่นแม่นอืมอืมอืม
เนาะมันจะได้แบบอรรถรส
มันติดเต็มปากเต็มเก้าเลย
อ่ะ เต็มปากเต็มคำ
เอาลงไว้นี่
โอ้โหสีมันน่ากินมากคุณผู้ชม
ว้ากลิ่นหอมมากเลยครับ
หอมเลยจะใส่ต้นหอมด้วยนะครับผม เขียวๆโอ้ยโอ้ยอันนี้ไม่ใส่นี่ไม่ใส่โอ้ยไม่กินราดราดซอสอีกหน่อยเพื่อ
เฮ้ยอันนั้นใส่ได้มาเอาเนื้อนี่นะ มาไล่กำเดียวนะ เอา
ความเข้มข้น
จะช่วยทำกะ
ครับนี่ราดนิดหน่อยไม่เยอะครับ
อ๋อ
ว้าวนี่ นี่ดูดิโอ้โหใส่งานน่าทานขึ้นดูดิ
ฮะ สุดยอดเรียบร้อยแล้วครับผมจะผมจะลองจิ้มนะครับลองจิ้ม
กลืนน้ำลายแล้วอยากกินมากแล้ว เอาฮะอ่ะ ชิ้นไหนดีนี่อ่ะเอาเลยโอ้นี่น่ากินมากดูดิมีงาหน่อยนะ
นี่ นี่ มีงามีงา
นี่ เอาหนังหน่อย
ลองจิ้มนะครับ
อะไรวะ คำแรกครับ อืม เป็นไงบ้างครับ กลืนน้ำลายตามแล้วเนี่ย
อีกาโมขนาด
อีกาโมขนาด
อีกาอีกาโมขนาด
นี่
โอ้ กลิ่นมันหอมขนาดเนอะ
หอมเหรอ
หอมนะไก่มันนุ่มดีขนาด
อ๋อ
โอ้ รสชาติมันอ่ะมันออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยนะ
อ๋อ
โอ้ว่าเดี๋ยวหอมขนาดเนอะ
หอมนะ
ว่าหมดเด่นนะ มันเข้มข้นขนาดเนอะ น้ำซอสมันเข้าเนื้อดีขนาดนะครับน้องจิ้นนะนะ
อืม
นุ่มดีนะ
ครับ
อืม
นี่ไม่ไหวละหิว
อืม
ไว้ว่าต้องลองลองชิ้นหน่อยลองกัดดูสักชิ้นไหมมันเหนียวไหมเนี่ยที่เป็นชิ้นนะครับ
หมดเนี่ย เนี่ย
ครับ เอาชิ้นไหน
อืมงะ
อ่าเนี่ยอ่ะ
อืม
โอ้ยดูดิ
นี่ครับ
ใส่ต้นหอมมีงาโอ้ยน้ำซอส
โอ้ กัดแล้วครับ
กัดเลยกัดเลย โอ้
อื
ย
ม
นุ่มไหม
มันนุ่มอยู่ขนาดแล้ว
อืม
อืม เข้าท่าไปซื้อที่ไหนก่อนน่ะ
เข้าท่านะ ฮะ
ไปซื้อที่ไหนวะ
เอาผมซื้อมาจากโลตัส
อ๋อรถด้านเหรอ
ครับโลตัสเซเว่นท็อปฟู้ดแลนด์มีหมดนะพ่อ
เขาซื้อมาไว้เนอะ
มันทำง่ายดีเนาะ
จิ้น จิ้นหมูก็ได้ไล่แล้วเพราะนั้นน่ะ
ได้ทั้งหมูปลาก็ได้พ่อ
เออ
ปลาไก่
เอาเลยเชื่อไว้เลย
เอาเลยเอาอีกคำหนึ่งคำหนึ่งเดี๋ยวผมจะนั่งกินด้วยนะครับไม่ไหวละ
เนื้อตัวเนื้อตัวมันหมดแล้วอ่ะ โอ้ นี่ก็มันนุ่มดีนะครับเนี่ย เนี่ย
อืม
อืม
ขอชิมดูไอ้ที่เป็นชิ้นกัน
อืมเอาละ
นี่ มาครับลองดู ขอโอ้ยกินน้ำลายไม่ได้กินเลยนี่ นี่ขอน้ำซอสเยิ้มๆเลยครับผม อืม
อืม
เข้มข้นอ่ะ
น้ำข้นแล้ว
อืม มันหอมจริงนะ
มันหอมอ่ะ
หอม
มีกลิ่นหอมอ่ะ
ไก่นุ่ม เอาออกหวานแล้วก็มีเปรี้ยวหน่อยๆอืมตัดกันแบบ
อืม
มันไม่เปรี้ยวนะมัน
มันเปรี้ยวหวานก็หวานนะ
มัน อืมมันคล้ายๆมะขามยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกันอร่อยเฮ้ยซอสดีก็อร่อยแล้วเนี่ย
อืม กลิ่นนั่นนะกลิ่นหอมคล้ายๆน้ำผึ้งมันมีหรือ
อืม
เนาะมีหลายอย่างนะ
แล้วมีกลิ่นซอสถั่วด้วยหลายอย่าง
อืม นั่น หลายอย่างอืม
อืม อืม
หมด
คนละชิ้น
ไม่ใช่เอา
อืมพ่อเอาชิ้นเล็กไปแล้ว อืม
อืม
อืมเนี่ย
นุ่มดีนะ
เนี่ย อืมโอ้คุณผู้ชมดู น้ำจิ้มหยดอ่ะ อืม
มันเข้าท่าดีนะ
อืม สุดยอด
มัน ไม่ยุ่งยาก ไผ่ก็ไผ่อ่อนๆ
ครับ
ทำแต่เขาทอดดูเขาก็ย่างอ่ะ
ย่าง
ย่างน้ำโมน้ำโมกระทะก็อะไรเนาะ
ครับ อืม
หมดเลยนะ
อืม
หมด
ไม่ถ้าเราหมักนานกว่านี้เนาะ เนี่ยเข้าเนื้อเยอะกว่านี้
มันก็เข้าเต็มที่แล้วเนี่ย
อืม อันนี้ก็นุ่มนะครับ
อืมหอม
อืม สุดยอดครับ อืม อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่น โคบะไผ่ <laughs> อืม
พ่อนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยทำอาหารญี่ปุ่นเป็นด้วยนะเนี่ย
โอ้พอมีตัวช่วยนี่นี่มีตัวนี้ อะไรเนี่ยไปเนี่ยเปลี่ยนกูโคนอะ
ใช่
มันยาก
ใครได้ตัวนี้ไปนะ
อืมเปลี่ยนกูคน
เอาไปทำนะครับเป็นทุกคนอ่ะ
กูคนอะ
ไปหาซื้อมาลองทำดูได้นะครับง่ายๆ
ถ้าถ้าปอไปชื่อนะปอต้องเอาเอาขนไปอ่ะ <laughs> เราเดียวอะไรอ่ะ
ไปบอกเขา <laughs> จำชื่อไม่ได้
อืมนั่น
อืมอร่อย
<laughs>
อืมปลาก็น่าจะอร่อยนะเนาะถ้าค่อยๆทาย่างๆไปนะ
อืม ปลาต้องปลาตัวใหญ่เนอะ
อืมเนื้อเนาะ
อืมถ้าตัวน้อยมันมันยาก
มันแห้งมันแห้งอ่ะ
มันแห้งอ่ะตัวใหญ่เนอะ
อืม
อ๋อ
อืมข้าวพ่อหมดแล้วอิ่มไหมน่ะ
พอแล้วพอแล้วอีกแล้ว
ว้าว
อืม อืม ข้าวสารเลยนะ นั่นเนี่ยครบชุดเลยนะทำอะไรปรุงอย่างสักอย่างอ่ะ
ไม่ปรุงเลย
ทอดอย่างเดียว
อืม อืมอิ่ม ใครสนใจนะคุณผู้ชม ไปลองหาซื้อลองมาทำดูนะครับ คิโคแมนซอสเทริยากินะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับอาหาร
เมนูเมนูอะไรเมนูอะไรไก่อะไร
ญี่ปุ่น อ๋อ เมนูไก่เท
เทริยากิ
เทริยากิแค่มันมันไปืยากนะ
อ ม